ไหมเนี่ย เปิด 08.30 น.ปิด 16.30 น.นะเขาไปติดต่อตรงไหนบ้าง น้องติดต่อเข้าตรงไหนครับ ด้านในตรงนี้ใช่ไหม20 30 60 70 80 บาท 80 บาทเอาพอดีเดี๋ยวฝากถือให้หน่อย ผู้ใหญ่2เด็ก1ครับ พอดีถามพี่ก็บอกว่าเข้าได้เลยก็เลย ต้องลงชื่อไหมครับ
ค่ะงั้นรบกวนขอชื่อนามสกุลจังหวัดที่มา ผู้ใหญ่ไม่มีสูงอายุเนาะ
อะไรฮะ
ไม่มีสูงอายุใช่ไหมคะ
ไม่มีครับ
ค่ะ
ทั้งหมด80 บาทจ้ะ
โอ้ย ให้หน่อย ให้
ไม่แบบไหน
เอาเรา
เออเลย
ถ่ายป้ายไหม ถ่าย
ไป
ถ่ายช่วงที่ยังไม่มีคน
มาคุณลุกมาขายไป
เอาถ่ายป้ายก่อนมันยังไม่มีคน
นกยุคดึกดำบรรพ์
ยุคดึกดำบรรพ์ละ
ไดโนเสาร์
ประมาณ50-60 เมตรใช่ไหม มืดแล้วนะครับ มืดแล้ว ไม่ต้องสายไปสายมานะ ให้มันเป็นจุดเดียวไปเลย มืดแล้วครับ เขาถ่ายรูปตรงไหนกันไม่ใช่ตรงนี้หรอก60 เมตรเขาบอกประมาณ60 เมตร
มืดมาก ถ้าเปิดแฟลชไหม
โอ้ไม่เห็นอะไรเลย
จะเป็นขี้ว้
เจ้า
าว
What is this? เดี๋ยว แวะดูก่อน หลุมยุบโอ้โหยุงนี่ว่ะ หลุมยุบอยู่ตรงไหนหลุมยุบตรงนี้ ตรงนี้คือหลุมยุบ ยุบลงไปเป็นป่าตาด
โอ้ร้อนร้อนร้อน
โอ้อ้าวอยู่ นี่ไงทางเดินข้างล่าง
ไป
20 เมตร
ฮะ ยุบลงไป20 เมตร
เส้นผ่านศูนย์กลาง1 ถึง 200
โอ้โห200 เมตรก็นั่นแหละ ก็ อันนี้มาดูเต่าภูเขาครับ
เต่าน่ารัก
เต่าภูเขาเต่าภูเขา
มีแค่ตัวเดียวอ่ะไม่เพื่อนหายไปไหนหมดอ่ะ เพื่อนหนูหายไปไหนหมด
เต่าจริงๆนะครับ เต่าจริงๆเต่าจริงๆเดี๋ยวเราเลขอะไรเนาะเต่า
เอาจริงๆ
เต่าเขาให้อะไรเลข4ใช่ไหม
ดูเดี๋ยวดูก่อน แม่ดูเป็น
โอ้ทำไมภูริมองเห็นพ่อมองพ่อไม่ได้สังเกตนะเมื่อกี้ มีเต่าด้วยนะครับ
เต่า
เต่าหุบป่าตาดนะครับ
ยุคไดโนเสาร์ยุคดึกดำบรรพ์
ลักษณะป่าคล้ายๆหนังจูราสสิคปาร์คเลย
จูราสสิกเวิลด์หากล่ะ
เหมือนกันนั่นแหละยุคไดโนเสาร์ไง นี่นะเขาเรียกว่าป่าดึกดำบรรพ์นะครับ ยุบลงมา20 เมตรใช่ไหมแล้วก็เป็นระยะประมาณ200 เมตร ตามป้ายนะครับ
ว้าว
เดินมาทางนี้ก่อนป้ายบังคับให้เดินมาเส้นนี้
โอ้โห
ชุบ
ไป โอ้
เพื่อนมายัง ก็พอจะได้อยู่ช่องกลาง เวลาตัดต่อจะได้ง่าย ต้นตาดต้นตาดหุบป่าตาด
ภูทร
อ๋อนั่นไงที่เขาถ่ายกันตรงนู้นตรงนู้นนั่นนั่นนั่น ตรงหินงอกหินย้อยเลย
โอ้
โอ้
เขาอัดวิดีโออยู่นะ โอ้พ่อสวย
เดี๋ยวถ่ายแถวนี้ก่อน
โอ้ว้าว
หินงอกหินย้อย หินง้อยหินยอก
หินยอกหินย้อย
หินยอกหินง้อย
ไม่แต่ตอนที่เราไปปีนเขา
หินง้อยหินงอก ระวังลื่น
ยอ ดเขา ยอดเขา
เอเวอเรสต์
พิ ยอดเขาพิยมันมีเศษคริสตัลเหมือนกระจกด้วย
อ่ะพูดที่ไปยืนตรงนั้นนะเดี๋ยวพ่อถ่ายให้เดี๋ยวไปยืนกับแม่ตรงนั้นตรงนั้น ไปเลยครับข้ามไปอีกข้ามไป ของเราเป็นคณะแรกนะครับที่ได้เข้ามาวันนี้นะครับเราเข้ามาตอน 8 นาฬิกาเท่าไหร่ 8 นาฬิกาประมาณ10 กว่านาที
10
ที่ทำการยังไม่เปิดที่ทำการยังไม่เปิดแต่เขาให้
17 ประมาณ17 18
เวลาที่เขาเปิดจริงๆอย่างเป็นทางการก็คือ 8 นาฬิกา 30 นาทีนะ
จนถึง
16 นาฬิกา 30 นาทีครับ เราขอเข้ามาก่อนได้ แต่ก็เสียค่าบริการเหมือนเดิม
เด็ก 20 ผู้ใหญ่30
นะครับ เดี๋ยวเราเดินนู้นมันเป็นเลข8ใช่ไหม
เดินไปทางนู้นเหรอ
นี่ไม่ใช่ ป้ายนี่เพราะว่าเดี๋ยวเราคงจะเดินเลียบหน้าผามา เข้าป่าดึกดำบรรพ์อีกแล้วนะครับ
ดึกดำบรรพ์
ป่าดึกดำบรรพ์อีกแล้ว
ตรงนี้เป็นหน้าคนน่ะ ดูดีๆสิมันเป็นหน้าคนแบบเอียงแบบนี้
จินตนาการสูงเลยวะ
เป็นป่าลก
ตาลาบเลย
ป่าราบเนี่ยนะป่าราบป่าราบเอาที่เดินหน้ามันจะได้พอจะได้
ตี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  เหมือนเราวนกลับมาทางเดิม
ก็ให้วนกลับทางเดิมอยู่แล้วไง เพราะมันเป็นเลข8อาราบิกไง
เป็นเลี้ยวซ้าย
ใช่เดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวมันก็จบแล้วเนี่ยมันก็เป็นทางออกแล้วเนี่ย
อุ้ยนายโคตรยักษ์
ใช่หมอนสั้นๆนั่นนะ
เอานี่ไหม
บอก ของที่เขาเดินนั่น
อ๋อขาขึ้นนะ
ตัดเป็นขาลง คือการผสมกัน
เดี๋ยวลองอยู่ถ่ายแนวนี้ดูสิ ลองถ่ายแนวนี้ดูมันเป็นยังไงเวลาตัดต่อ
แล้วก็ต้องย้อนกลับ
เลี้ยวซ้าย
หรือถ้าเข้าไปในนั้นก็จะเป็นถ้ำทึบ
น่าจะเป็นถ้ำ
จินตนาการเป็นงู อะไรเท้าหมาอะไรจะใหญ่ขนาดนั้นน่ะ
กลับไปลานเดิม Yes จะ อันนี้เขาเรียกดินหนังหมูไง ใช่ไหมใช่ดินหนังหมูไหม
กินหนังหมู
เอาลานกว้างๆตรงนี้บ้าง เดี๋ยวไปยืนตรงลานกว้างเลยนะ อะไร ดูลูกศรนะครับเขามีทางเดินบังคับอยู่ไม่เอาไม่เอาดูลูกศรดูลูกศรครับทางนี้ทางนี้ เนี่ย
อะไรทางนี้
ไม่เป็นไรมันน่าจะบรรจบกันอยู่มั้งพูดลองเดินไปดูสิเดี๋ยวลองเดินไปดูก่อน มันจบกันไหม
แม่ไปกับคุณลิ
เขามาดูป้ายเฉย โอ้ลานตรงนี้ก็สวยนะเนี่ย ฮัลโหลเดี๋ยวพ่อลงไป อ๋อนี่ไงสมเด็จพระเทพ สมเด็จพระเทพเสด็จตรงนี้ เข้าไปทั่วแหละ พอมองไม่ชัดเท่าไหร่
นั่นไงหงอน
เออน่าตรงนั้นน่าจะเป็นหงอนอย่างว่านั่นแหละ
คุณได้จินตนาการเก่ง นี่คือเรื่องหัว ตรงนั้นเป็นหัว
ใช่ไหมเป็นหัวเหรอ ทางนี้ทางนี้
เออ
ทางนี้เป็นหัวใช่ไหมแล้วทางนั้นเป็นหางเหรอ
เป็นงอน
ทางไหนเป็นหงอนทางนี้ใช่ไหม
นั่นน่ะโหมันใหญ่ๆพุ่งอยู่เลย
อ่ะ มาแล้ว เออดังหมู
นี่ระวัง
ระวังนะระวัง
เหยียบตรงกลางๆ
ตัวกลางคุณดิมุ้ย
นี่เราลงฝั่งนี้ก็ได้
ค่อยๆย่อค่อยๆย่อ
อันนี้ก็ได้
เออ ว้าว ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ เดี๋ยวไดโนเสาร์โผล่ปุ้งมาเลย เหมือนในหนังเลย
ถ่ายทำหนังเรื่องอะไร
ฮะ
ถ่ายทำละครเรื่องอะไร
นาคีไหม
ไม่รู้อ่ะ
อันนี้เป็นขาขึ้นขากลับแล้วนะครับ เดินขึ้น ไม่ชันเท่าไหร่ ตรงไหนชันข้างบนชันกว่านี้ใช่ไหม
ได้หนึ่งอัลบั้ม
แล้วก็ห้องเปิดนั่นแหละ ข้างหน้ายังเป็นถ้ำมืดนะครับ ด้านหน้าเป็นถ้ำมืด เอาคนนำทางส่องไฟยาง
เจอค้างคาวด้วย
ไม่ใช่ตรงเมืองปิล็อกขับรถก็น่าจะประมาณนี้โอ้แคบกว่านี้มั้งเมืองปิล็อกอะ มืดตึ๊บ
โอ้
มาดูผู้ที่ส่องไฟมันเอานู่นทางนู้นก็มาแล้ว
สวย ผมจะไม่เป็น
อย่าส่อง ให้มันเป็นอันนี้เอาแค่ระยะทาง
ส่องตรงพื้น แค่นี้แหละ
ส่องลงพื้น
พ่อเห็นค้างคาวไหม นั่นน่ะ
เกาะเต็มเลย ค้างคาวเต็มเลยครับ
เห็น
อันนี้ภายในโถงถ้ำก่อน ลงป่าตาดนะครับ
อันนี้เขาเรียกอะไร
โถ
ช่วงนี้
งถ้ำอ่ะ
ช่วงนี้เขาเรียกอะไร
ใกล้ถึงทางออกแล้วครับ ระยะทางที่เป็นถ้ำมืดเมื่อกี้ประมาณ60 เมตรนะครับ เป็นระยะ60 เมตรนะ ดูทางให้แม่ด้วยตัวนี้สองทางให้แม่
พ่อมองเห็นแล้วแหละ
เออพ่อมองเห็นแล้วสองทางให้แม่
แม่มองเห็นแล้วไม่ต้อง
เย่
ถึงแล้ว
สำเร็จครับสำเร็จสำเร็จ
นะผลไม้ตามฤดูกาลนะเดินที่สุดซอยครับ ลองเดินดูก่อนแล้วค่อยตัดสินใจ มีร้านก๋วยเตี๋ยวทางด้านขวามือสุดทิศตะวันออกแต่ทางข้ามไปฝั่งข้ามถนนฝั่งทิศเหนือนะฮะ
นี่จันขา
เห็นหลังคาสีเขียวกับหลังคาสีฟ้านะครับสองหลังสองอาคารทางเข้าอาหารตามสั่ง
แต่ต้นจันขา
นะครับ
รู้เรื่องจังเลย
แล้วก็นี่นะครับเปิดทางก่อนได้นะครับเจ้าของมาเราไม่ติดต่อ
เจ้าของมาอยู่เราก็เลยได้เดินทางก่อนได้
อ้าว เออนั่นแหละ
ดีจัง
เอาแบตไปได้ไปคืนเขาแล้วเข้าห้องน้ำไป เหงื่อออกใช้ได้เลยเนี่ย
พูดดีเหรอ
เหงื่อออกทุกคนนั่นแหละ
พูดถึงก่อน
ไปคืนได้เลยครับ คืนที่เดิมเลย